กลับมาพบกับฟางอีกแล้วนะคะ ในฟางหนีแมวเที่ยวนะคะทุกคนทริปนี้ฟางจะไปจังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าฟางจะเข้าที่กำแพงเพชร แล้วก็ไปตากแม่ฮ่องสอนก่อนนะคะทุกคน แล้วก็วนเข้าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทริปนี้ฟางวางแผนไว้ประมาณ 20 วันแต่อาจจะ ไม่ถึงเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าฟางวางแผนไว้ก่อนประมาณ 20 วันนะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่อุทยานแม่วงนะคะทุกคน เป็นอุทยานแรกที่ฟางจะไปปั๊มพาสปอร์ตนะ ถ้าวันนี้ฟางไหวฟางว่าฟางกะจะไปนอนที่อุทยานคลองลานนะคะทุกคน อุทยานคลองลานจะมีอีกหนึ่งน้ำตกก็คือน้ำตกคลองน้ำไหล ซึ่งห่างจากอุทยานคลองลานประมาณ 17 กิโลเมตรนะคะ ไปเดินทางกันดีกว่าจ้า ตอนนี้ฟางก็อยู่ที่อุทยานตากสินมหาราชนะคะ ทุกคนจังหวัดตาก ด้านหลังของฟางจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกณอุทยานแห่งชาติตากสินมหาราชจ้า
3 โลไปเลยพี่110 บาท ร้อยนึงไปเลย ไม่ได้นี่มันแพงหมด เอาไหม 3 โล110 บาทไปเลย เขาลดให้10 บาท
ตอนนี้ฟางก็อยู่ในตลาดมูเซอร์นะคะทุกคนตอนนี้
ราคาส่ง อันนี้3 โล 100อันนี้โล 40 3 โล
40 โลนึง
โลนึง
ชิมได้ค่ะ อันนี้เราชิมดู50 บาทจ้ะพี่
เอา50ป่ะ
50 5 ถุง 200เลย
ครับได้ครับ เอาเลยฟัง
เอา50นะน้ำพริกหนุ่มเท่าไหร่20 บาท3 กระปุก50ขอบคุณค่ะ ลงไปชมตลาดมูเซอร์นะคะทุกคนจังหวัดตากทางไป แม่สอดนะเมื่อกี้ฟางออกจากอุทยานตากสินมาประมาณไม่ถึง500เมตรก็ถึงตลาดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ที่ฟาง ซื้อมาเขาบอกว่าแคมปุเบอร์รี่อะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นผลไม้เมืองหนาวนะคะทุกคน แล้วก็แคบหมูน้ำพริกหนุ่ม โอ้โห จุใจมากเลยจ้า อันนี้เป็นอะโวคาโดนะคะ ที่ฟางซื้อมา เขาบอกว่าสุกกำลังกินนะเนี่ยลูกใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคนที่ฟางบอกว่าลูกแคมกุเบอร์รี่นะ มันเป็นผลไม้เมืองหนาว ที่แม่ค้าชาวดอยเขาบอก ฟางเคยกิน ไม่เคยกินอ่ะ ไม่เคยกิน เนี่ยเป็นครั้งแรกนะทุกคน ขอลองก่อนนะ มันเปรี้ยวนะคะทุกคน รสไม่เหมือนพีชอ่ะ แต่ไม่ใช่พีชนะคะทุกคน มันจะออกเปรี้ยวอมหวาน แต่เปรี้ยวจะเยอะกว่า นี่ค่ะทุกคน ลูกแคมกุเบอร์รี่ เขาบอกว่าเป็นผลไม้เมืองหนาวนะคะทุกคน ลูกมันจะสีส้มๆแบบนี้ ตอนนี้ฟางก็อยู่ที่ถ้ำสีฟ้าแล้วนะคะทุกคน ฟางว่ามันก็ไม่ได้ฟ้ามาก มันจะเป็นแบบ layer เป็นชั้นๆนะทุกคน ในภาพที่ฟางมาคือมันจะฟ้ากว่านี้นะ แล้วแต่ของ กล้องของแต่ละคนว่าจะถ่ายออกมาได้ฟ้าแค่ไหนนะ ของฟางอ่ะจะไม่ค่อยฟ้ามาก ทางเข้าก็จะผ่านป่าข้าวโพดเข้ามา ด้านในจะเป็นเหมือนสำนักสงฆ์นะคะทุกคน ก็อยู่ภายในถ้ำสีฟ้านะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดนั่ง ตอนนี้ฟางก็เดินมาถึงด้านในของถ้ำสีฟ้าแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของถ้ำสีฟ้านะ จะเป็นจุดสักการะพระพุทธรูป เนื้อหินอ่อนขาวนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นจุดที่สูงที่สุดของถ้ำสีฟ้านะคะทุกคน ช่วงนี้มันจะเดินยากนิดนึงนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นช่องแคบแล้วมันก็จะมีบันไดให้ขึ้นแล้วก็ลงนะคะทุกคน เพื่อเดินมาด้านในของถ้ำสีฟ้าจนสุดค่ะ ตอนนี้ฟางก็อยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนห้วยน้ำนักนะคะทุกคน ที่สามารถกางเต็นท์ได้นะคะทุกคน บริเวณกางเต็นท์ก็จะอยู่ประมาณหน้าห้องน้ำเป็นลานสนามหญ้าแบบนี้ แล้วก็ที่ทุกคนเห็นว่าเป็นหลังๆก็คือที่แช่น้ำแร่นะคะทุกคน ที่นี่มีบ้านพักให้บริการด้วยนะคะ หลังละ500บาท แต่ถ้ามากางเต็นท์ก็จะเสียคนละ100บาท พร้อมกับแช่ น้ำแร่ได้เลยจ้า ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบ่อน้ำร้อนข้างบนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณบ่อน้ำร้อน ตรงกลางของ บ่อน้ำพุร้อนห้วยน้ำนักนะคะทุกคนตรงนี้มันจะเป็นทางน้ำลงไปแบบนี้เลย แต่ว่าบริเวณเนี้ยมันแช่น้ำไม่ได้นะคะทุกคน ห้องแช่จะอยู่โซนด้านล่างนะ ตอนนี้ฟางก็แช่อยู่ที่บ่อน้ำร้อนห้วยน้ำนัดนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเครืออุทยานน้ำตก พาเจริญนะ ฟางจะบอกว่าที่นี่คือแบบว่า ห้องแช่เป็นส่วนตัวมากที่ฟางมากางเต็นท์เมื่อคืนคือที่นี่ ฟางเสียคนละ100 บาท 2 คน 200 ก็คือรวมกางเต็นท์แล้วก็แช่น้ำเลย ฟางก็ไม่มั่นใจว่าที่นี่จะเสียค่าแช่บ่อน้ำร้อนเท่าไหร่ เพราะว่าฟางคิดเหมารวมมานะคะทุกคน ที่นี่เป็นส่วนตัวมากๆเลย แต่ว่าฟางจะบอกว่า มันสามารถกางเต็นท์ได้แค่ประมาณ 2-3 หลังคือ ลานหน้าห้องน้ำนะคะทุกคน ตอนนี้ฟางก็อยู่ในตลาดริมเมยนะคะทุกคนทางผ่านขึ้นไปเส้นแม่สอดนะคะ ฟางจะบอกว่าที่เนี่ยอารมณ์เหมือนจตุจักรที่บ้านเราเลย แต่เป็นตลาดริมเมยที่ใกล้กับสะพานข้าม ที่จะไปฝั่งพม่านะคะทุกคน นี่ฟางได้ขนมมากินด้วย ฮะ อืม โอ้โห